สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกับมาดามแจ๋วคือเก่า มื้อนี้มาทักทายพี่น้องอยู่ในป่าใกล้ๆเมืองเจนีวาเนาะพี่น้องเนาะ สวิตเซอร์แลนด์คือเก่าค่ะ มื้อนี้อากาศดีค่ะ อยู่ประมาณ 16 องศานะคะ มื้อนี้เห็นบรรยากาศแล้วพี่น้องก็สิฮู้ว่ามาดามแจ๋วพามาเฮ็ดหยัง เก็บกระเทียมไปดองกันพี่น้อง เอามาซอยมาดามแจ๋วเก็บค่ะ ตามมาค่ะ ป่ากระเทียมงามๆเลยค่ะ มาเบิ่งนำกัน เอามีดคู่ใจเข้าป่าคือเก่าพี่น้อง ตามมาค่ะ เบิ่งพี่น้อง ขึ้นงามๆเลยสิค่ะนะ ต้นเพิ่นพี่น้อง ขึ้นเป็นกระจุกกระจุกเลยเด้อค่ะเด้อ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย กองามๆเลยเบิ่งค่ะ นี่ มาดามแจ๋วก็สิเก็บเอาใบเพิ่นแบบนี้ ก็สิตัดเอาขาเพิ่นแบบนี้เนาะค่ะ ยังสวยเลยพี่น้องเบิ่งค่ะ นี่เต็มกำแล้วก็สิวางไว้ สิตัดเอาไปกองไว้แบบนี้เนาะค่ะเนาะ อุ้ย ยังสวยพี่น้องเบิ่งค่ะ มีแต่ต้นงามๆขึ้นมา งามให้เฮาเก็บเลยค่ะ สะออนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โอ้ย ถ้าแม่นอยู่อุบลนี่ มาดามแจ๋วเก็บให้พี่สาว พี่สาวไปคั้นส้มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย กล้องข่อยก็ได้ ไปคั้นส้ม ไปดองขายเนาะพี่น้องเบิ่ง มันงามอีหลีค่ะพี่น้อง เบิ่ง โอ้ย ถ้าแม่นอยู่บ้านข่อยนี่ โอ้ย สุดยอดพี่น้อง คั้นคือคั้นส้มผักแป้น คั้นส้มผักบั่วพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง กอนี่จะแม่นงาม กอใหญ่ๆเลย เบิ่งค่ะ นี่กอนี่อีก โอ้ย มาไปงามแท้พี่น้องเบิ่ง ตัดให้พวกเจ้าเบิ่ง นี่ค่ะ เบิ่งงามๆเลยค่ะ สวยๆ เบิ่ง อ่อนๆอยู่ค่ะพี่น้อง พอดีคั้นส้มเลย อ่อนซ้อน เดี๋ยว เห็นบ่เนาะ มาดามแจ๋วตัดเอา เก็บไปเลยพี่น้องจ้ะ นี่ค่ะ อย่างสวยเลยค่ะ หากขาวๆเลย ดงเพิ่นคักๆพี่น้องจ๋า หมู่นี่ มาพ้อดงคักๆเนาะค่ะเนาะ เทียมป่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะ ไว้อีนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง ค่ะ ยังสวยเลยเนาะ ตัดปุดๆเอาพี่น้องเบิ่ง ของหากเพิ่นมาดามแจ๋วตัดแบบนี้เนาะค่ะเนาะ เบิ่งนี่กอนี่ จักหน่อยก็สิเป็นดอกพี่น้อง พอดอกเพิ่นก็สิพัดคือดอกหอมคือดอกผักแป้นนี่พี่น้อง นี่ค่ะ สวยๆเนาะค่ะเนาะ นี่อีก ค่ะ ตัดเอางามๆแบบนี้เลยค่ะ เบิ่งกอนี่พี่น้อง ขึ้นข้างกอไม้ อ่อนๆอยู่ ตัดขึ้นมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ทางเมืองไทยบ่มีได้พี่น้องเนาะ แบบนี้เนาะ กระเทียมป่านี่บ่มี กระเทียมฝรั่งก็เนาะ ข้อยก็ไปถามซื้อเบือแท้เนาะ มีแต่กระเทียมไทยหั่นล่ะเนาะ เบิ่งค่ะพี่น้อง มันสวยดีค่ะ ตาอ่อนซ้อนเนาะ พี่น้อง สวยอีหลีค่ะ ค่ะพี่น้อง มาดามแจ๋วกะพาเข้าป่ากระเทียมคือเก่าเนาะ มันก็เป็นช่วงพักเบรกพี่น้องจ้า ค่ะ มาดามแจ๋วกะพักเบรกกะบ่หลับบ่นอนคือชาวบ้านเพิ่นพี่น้องจ้า ช่วงพักกะบ่พัก เลาะลองแล่นเข้าป่าพี่น้อง หาอยู่หากินตามประสาเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นป่ากระเทียมที่มาดามแจ๋วเคยมาแล้วเนาะค่ะเนาะ บ่ได้เข้ามา 2-3 มื้อพี่น้องจ้า นี่เบิ่งค่ะ งามงาม เพิ่นขึ้นเขียวเต็มไปเบิดแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้มาดามแจ๋วก็สิเก็บไปให้แม่ครัวอยู่ร้านของเฮา คั้นส้มให้กินเนาะค่ะพี่น้องจ้า เบิ่ง อย่างงามเลย กำลังอ่อนๆพี่น้องจ้า อวยสวยอยู่ อ่อนเป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องจ้า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เป็นชีวิตอยู่ต่างแดนของมาดามแจ๋วล่ะพี่น้อง สมัยก่อนนี่บ่มีทางเข้าป่าพี่น้องจ้า พุ้นละ อยู่ในบาร์ในผับพุ้น ตอนบ่ายก็ได้ ไปหาดื่มหาหยัง เฒ่ามาแล้วมันเป็นหลายต่างพี่น้อง ชีวิตอยู่ต่างแดนก็ได้ ค่ะ มันเป็นคือกันเบิดซุคนล่ะเนาะ อยู่ไสก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ พอเฒ่าแล้วก็อยากอยู่กับบรรยากาศเงียบสงบอยู่ในป่าในเขาประมาณนั้นพี่น้องจ้า นี่เห็นบ่คะ เดี๋ยวมาดามแจ๋วขอวางก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เก็บของไว้ก่อน สวยงามมากค่ะ เอามาเก็บนำกันพี่น้อง จั่งแม่นงาม กำลังขึ้นเต็มป่าพี่น้องจ้า เก็บไปดองมื้อนี้เก็บไปดอง บางคนเพิ่นขยันเพิ่นก็เก็บไปดองขายเด้อพี่น้องเด้อ ฝรั่งเขาเจ้าก็กินเด้อพี่น้อง เขาเจ้าสิเอาไปเฮ็ดเป็นซอสเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าภาษาฝรั่งเศสเขาเอิ้นว่า l'ail de sucre เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าภาษาอังกฤษมาดามแจ๋วจำบ่ได้ว่าเขาเอิ้นว่าภาษา เขาเอิ้นว่าหยังเนาะค่ะ แต่ว่าอยู่นำห้างเด้อพี่น้อง ส่ำนี่เด้ 5 แฟรงค์เด้อพี่น้อง 5 แฟรงค์ก็เท่าใดล่ะเนาะ โอ้ 300-400 บาทเด้อพี่น้องเนาะ แพงเด้ นี่ อยู่ในห้าง แพงๆ เด้อพี่น้อง แต่ว่าเฮาสิบ่เสียเงิน เฮาสิมาเก็บเอาพี่น้อง ในป่ามีเยอะแยะ เป็นหยังเฮาต้องไปเสียเงินซื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันได้ฟีลนำพร้อม มันได้ฟิน มันฟินนำพร้อมพี่น้อง งามๆ อีหลีค่ะพี่น้อง โอ้ เสียเงินทำไมล่ะคะ ในเมื่อเราเก็บอยู่กับธรรมชาติ เราเก็บได้ แม่นบ่พี่น้อง เจ้าว่าคือข่อยบ่ พุ้นน่ะพี่น้อง เก็บกองไว้พุ้นบักหลายหนึ่งพี่น้อง เอ้า ม่วนๆ นำมาดามแจ๋วมื้อนี้ โอ้ย ฟินหลายพี่น้อง มันขึ้นใหญ่ ขึ้นงาม เบิ่งแหน่ ต้นเพิ่น ค่ะ สวยๆ เลยค่ะ เบิ่งพี่น้อง กอเพิ่นเป็นกระจุกกระจุกอยู่นี่ เห็นบ่ นี่เป็นแบบนี้ ตาออนซอนพี่น้อง เขียวงาม จับมีดปาดลงไป เหลาเอา เหลาเอา เบิ่งฮากเพิ่นขาวกัวซัวพี่น้อง อย่างสวยเนาะค่ะ สวยงามเลย เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้องจ้า มื้อนี้มาเก็บต้นกระเทียมป่ากับมาดามแจ๋วเนาะ นี่พี่น้อง เก็บไอ้คะน้ามาหลายมื้อ เก็บกระเทียมมื้อนี้ มาพี่น้อง สวยๆ เลยค่ะ นี่เต็มป่าเลยพี่น้อง มาพี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศกันเด้อมื้อนี้ เปลี่ยนป่า เปลี่ยนบรรยากาศพี่น้อง ป่ากระเทียมมื้อนี้ งามๆ เลยค่ะ สวยๆ พี่น้องจ้ะ เบิ่งพะนะ นี่เป็นป่ากระเทียมเด้อพี่น้องเด้อ สวยงามอีหลีค่ะ เต็มเข้าไปเบิด สวยๆ ดอกไม้ป่า กระเทียมป่าพี่น้อง มาดามแจ๋วพาพี่น้องมาเบิ่ง มาเก็บนำกัน พุ้นนะพี่น้อง ตัดจุบ ตัดจุบเอาโลด นี่ค่ะ สวยๆ เนาะค่ะเนาะ มีแต่พุ่มงามๆ กองามๆ ขึ้นเต็มพี่น้อง ตัดเอา ไปดองพี่น้องไปดองแซ่บๆมีเวลาข้อยสิดองฮอดดองขายพู้นล่ะพี่น้อง ข้อยหั้นบ่มีเวลาคือเพิ่น ว่าแต่ทำงานเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ สวยๆงามๆโอ้ยใบ อยากมีเวลาเฮ็ดอยากมีเวลาเฮ็ดขายพี่น้องเอ้ย ค่าเวียกค่างานเฮ็ดหยังบ่ได้ดอกค่าได้แต่เก็บนี่ล่ะให้พี่น้องเบิ่ง ป่ากระเทียมสวยๆเด้อพี่น้องเด้อเต็มป่าเต็มทงคือเก่าค่ะพี่น้องจ๋า ค่ะเบิ่งค่ะ อย่างสวยอย่างงามเลยป่าของเฮาเนาะค่ะเนาะ เอา มาเลาะทงโลทากับมาดามแจ๋วคือเก่าพี่น้องเก็บได้เต็มแล้วมื้อนี้เอา สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องจ๋า สวยงามพี่น้องจ้ะ เห็นแล้วอ่อนซ้อนคือเก่าพี่น้อง เบิ่งค่ะ สวยงามอีหลีค่ะพี่น้องจ้ะ เอา เต็มตะกร้าแล้วบัดตานี่เบิ่ง พูนพูนเลย ตะกร้า เต็มจุนพูนเลยนะคะ พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะมันหลายแล้วเนาะ เอา จอลาลี่แล้วบัดตานี่เอา อย่างสวยเลยค่ะเต็มตะกร้า พาดพี่น้อง เต็มตะกร้าจุนพูนกับอีกหนึ่งถุงเด้อปัตตานีเด้อ เอาสิได้เมื่อเขางานต่อแล้วล่ะพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากกันพี่น้องจ้าฝากกดติดตามให้มาดามแจ๋วในเด้อค่ะ เอาพบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง เนาะ คลิปนี้ก็สิได้ไปแล้วล่ะพี่น้อง ไปเข้างานต่อหาอยู่หากิน คือเก่าค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามแจ๋วก็ได้กระเทียมเต็มตะกร้าเลยเนาะค่ะเนาะได้อีกถุงนึงอีกต่างหากพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็เก็บไปคั่นส้มเนาะไปดองไว้กินยามหน้าร้อนเนาะพี่น้องเนาะยามมันบ่มีเนาะเก็บไปฝากหมู่นำพร้อมค่ะมื้อนี้เอาบรรยากาศป่างามๆป่ากระเทียมสวยๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่าเนาะค่ะเอาจังได๋ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้มาดามแจ๋วในเด้อค่ะเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเอากดกระดิ่งติ๊งๆไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปของมาดามแจ๋วเนาะสำหรับมื้อนี้มาดามแจ๋วลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะพบพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ